สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาพูดถึงเรื่องของการเก็บเงินบาทเป็นขวัญถุงกันค่ะ อันนี้เป็นเงินบาทที่มีอยู่นะคะ ทุกคนนี่เป็นเงินบาทที่แบบหนูเก็บไว้เป็นเงินตั้งแต่รัชกาลที่ 9 เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีอีกใบหนึ่งเป็นใบที่พิเศษมากๆ มีของละ อีกฝั่งหนึ่งเป็นรัชกาลที่ 9 อีกฝั่งหนึ่งเป็นรัชกาลที่ 8 ค่ะ หรือจะเรียกว่าร9ร8นะคะ แต่หนูจะเรียกว่าข้าราชเอ้ยเรียก ราชการดีกว่าเพราะว่าหนูติดปากอันนี้มากกว่า อันนี้นะคะทุกคนก็มีอันนี้เป็น FC ที่ท่านได้ที่พี่ FC คนไทยได้ส่งมาให้น้องตุ๊กตาไว้เป็นขวัญถุงนะคะ อันนี้เป็นแบงค์ มีตั้งแต่ 1 บาท 5 บาท 10 บาท แล้วก็แบงค์20 บาทเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีแบงค์1บาทนะคะ แบงค์1บาทจะเป็นของรัชกาลที่ 9 ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นของรัชกาลที่ 9 ค่ะนี่ อันนี้พี่คนไทยส่งมาให้นะคะ แบงค์1บาทหนูไม่เคยใช้และหนูไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคน สามารถเอาไปซื้อของแล้วแม่ค้าพ่อค้าจะรับไหมคะถ้าเป็นแบงค์เก่าหนูไม่แน่ใจว่าถ้าไปซื้อของแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะรับไหม อันนี้ก็จะเป็นแบงค์1บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์10 บาทค่ะ10 บาทจะเป็นแบงค์สี ออก ม่วงๆแดงๆนิดนึงค่ะ อันนี้คือแบบในกล้องมันอาจจะเป็นอีกสีแต่ว่าพอดูอีกทีแบบมัน สังเกตดูนะคะว่าเวลาที่แบบว่าโดนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ ก็จะสะท้อนอย่างนี้อะค่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะเฮ้ยมันเห็นจริงด้วยเดี๋ยวจะให้ดู มันเห็นอีหลีได้นี่ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นบอทุกคนว่ามันสะท้อนอีหลี อันนี้คือแบบเอ้าสะท้อนเหรอหนูนี่ถ้าหนูไม่ยกขึ้นหนูไม่รู้ได้นี่ คือจริง ๆ มันไม่ได้มีเลยนะคะอ้าวถ้าแบบนี้คือไม่มี แต่ว่าอ๋ออ่ะมีหนูบ้านนอกมากเลยอ๋อมีย้อนแล้วย้อนแสงอ๋อย้อนแสงเราจะเห็นอย่างนี้ คือดีแท้แล้วเป็นแบงก์อ่ะหนูเคยแบบใส่กางเกงแล้วหนูไปปั่นหนูคิดในใจว่ายังไงก็ ขาดแน่ๆแต่ว่าตอนที่อยู่ลาวนะคะ แต่ว่าพอเอามาดูคือไม่ขาดค่ะ ยังเป็นเหมือนเดิมเอาไปตากแดดได้แล้วก็แห้งกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เป็นแบงค์ที่แข็งมากๆ โอ้ ทุกอันเลยบอนี่ อันนี้กลับมาดูแบงค์1 บาทก่อน อ๋อแบงค์1 บาทก็เหมือนกัน โห เพิ่งรู้นะเนี่ย แบงค์นี้ อันนี้อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย หนูเพิ่งรู้ อันนี้คือแบงค์20ที่หนูมีเองแล้วหนูภูมิใจมาก เพราะว่า ฝั่งเนี้ยค่ะ เป็นรัชกาลที่8หนูไม่เคยเห็นแบงค์รัชกาลที่8เลยเด้ค่ะ หนูไม่เคยเห็นร8เลยเด้ นี่เป็นครั้งแรกที่หนูมีแบงค์นี้เลยค่ะ หนูก็เลยเก็บไว้เป็นขวัญถุง หนูจำไม่ได้ว่าหนูได้มาได้ยังไง แล้วก็ย้อนแสงเหมือนเดิม ฮะ ฮะ ทุกใบเลยปะเนี่ย ฮะ เพิ่งรู้ ว้าว ว้าวเลยเด้นี่ ฮะ ย้อนทุกใบเลย ป้า คือดีแท้ โอ้ย้อนทุกใบเลย ย้อนทุกใบเลยค่ะ จริงนะคะเนี่ยหนูไม่ได้โกหกนะคะเนี่ย หนูไม่ได้แต่งกล้องนะคะหนูไม่ได้แต่งหนูบ่ได้แต่งกล้องบ่ได้หลอกลวงอีหยังเด้ หนูไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยนะคะ จริงหนูไม่ได้หลอกลวงจริงค่ะ แบงค์1 บาท จะใบเล็กกว่าแบงค์10 บาทแบงค์5 บาทก็จะเล็กแล้วแบงค์10 บาทก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็อันนี้แบงค์20โอ้หนูภูมิใจเพราะว่าหนูมีแบงค์20เพราะอะไรรู้ไหมคะนี่ไง นี่ มีรอ8อยู่ตรงนี้ทำไมอันนี้เหมือนตามอหนูเลยตรงข้างบนเนี้ย คล้ายๆ เป็นแบงค์ที่แบบหนูภูมิใจมากเพราะว่าหนูเก็บไว้ หนูภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าหนูเก็บไว้ดีใจ ดีใจที่ตัวเองยังรู้จักรักษา นี่ไง เป็นธนบัตรภาษาไทยเรียกธนบัตร1 บาท5 บาท เป็นธนบัตรเก่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นี่คือของ PFC คนไทยให้มาคือแบงค์5แบงค์1 บาท5 บาท10 บาทค่ะแต่ว่าแบงค์20 บาทอันนั้นเป็นของน้องตุ๊กตาเองแต่ไม่รู้ว่าได้มายังไงจำบ่ได้ หนูก็เก็บไว้นะคะหนูเป็นคนที่เก็บไว้มากใครที่เป็นเจ้าของให้น้องตุ๊กตามา อย่าลืมมาทักทวงบอกเลยด้วยค่ะ หนูยังเก็บไว้นะคะหนูอยากบอกเลยว่าใครที่ให้ของอะไรมาหนูเก็บไว้นะคะหนูไม่เคยเอาไปทิ้งไปขว้างเลยเด้อค่ะ ดีใจแฮงหลายทุกคน คือ หนู อันนี้ก็แบงค์20อันนี้หนูเก็บเงินแบงค์20ก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นของรัชกาลที่10นี่ไงอันนี้หนูก็เก็บไว้เหมือนกันค่ะนี่ อันนี้เก็บไว้ อันนี้คือเฉพาะแบบเก็บของรัชกาลที่10คือมีแบบมันเห็นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าคือที่หนูเก็บคือเป็นแบงค์ที่แบบว่ามันหาเห็นได้ยากมากๆแล้วแบบมันแทบที่จะไม่มีแต่หนูไม่รู้ว่าแบบแบงค์1 บาท10 บาทนะถ้าแบบเอาไปซื้ออะหนูไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ร้านค้าเขายังใช้กันไหมเพราะหนูเองก็ไม่เคยไปเอาหนูไม่เคยเอาไปซื้อเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนูแค่ถามเฉยๆอันนี้คือถามเป็นความรู้มากกว่านะคะ ดีใจมากเลยค่ะ เก็บไว้ คือตอนแรกอ่ะ หนูก็ถ่ายคลิปธรรมดาว่าโอเคเดี๋ยวตอนแรกอ่ะ หนูก็ แงะกระปุกเอาไปจ่ายค่าเทอมเพราะว่าเมื่อล่าสุดเนาะหนูก็เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมประมาณ10,000กว่าบาท แล้วทีเนี้ยค่ะหนูก็แบบไปเห็นแบงค์หนึ่งก็คือแบงค์เนี้ยแหละ และเป็นรัชกาลที่9หนูว่าเอ้ามาได้ยังไงอ่ะ หนูก็แบบก็เลยเก็บไว้ แล้วก็หนูก็เลยไม่หนูตอนนั้นคือหนูไม่รู้ว่าเป็นรัชกาลที่8ด้วยอยู่อีกด้านหนึ่งของเงินแบงค์อะค่ะ แล้วเห็น FC เข้ามาคอมเมนต์ว่าอุ้ยน้องตุ๊กตา เก็บไว้เลยนะโชคดีมากๆเลย มีรัชกาลที่8หนูก็เลยงง คือตอนแรกอะหนูแค่แบบเป็นแบงค์ของรัชกาลที่9อะหนูก็เก็บไว้อยู่แล้วค่ะ ถึงจะเป็นแบงค์พันแบงค์ไหนธนบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูเก็บไว้อยู่แล้ว ถ้าเป็นรัชกาลที่8ลงมาค่ะ แต่ว่า พอแบบตอนแรกหนูก็เก็บไว้อยู่แล้ว หนูก็แยกไว้อยู่แล้ว ถึงแม้จะเป็นแบงค์20ก็เหอะ แล้วมีพี่คนไทยมาคอมเมนต์ว่าน้องตุ๊กตาเก็บไว้เลยนะ แบบแบงค์แบบ มีรัชกาลที่8ด้วย หนูก็เลยฮะมีเหรอ หนูก็เลยรีบลุกขึ้นมาดูแล้วหนูก็ไปเปิดกระเป๋าดู อ้าวมีจริง ๆ ด้วย หนูก็เลยแบบ มาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วตอนแรกก็แบบ ว่าจะให้ดูเฉยๆ แต่ว่าพอมันโดนกับไฟแล้วมันก็สะท้อนแบบมันสวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นแบงค์ อันนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นแบงค์ของเมียนมาค่ะ อันนี้เป็นเงินของเมียนมาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นไปประเทศเมียนมา อันนี้ก็สะท้อนเหมือนกัน แต่ว่าไม่สะท้อนมากเท่ากับ เงินอันนี้ก็แข็งเหมือนกันนะคะ แข็งคล้ายๆแบบเงินไทยเลย แต่ว่าเงินไทยจะสะท้อนมากกว่า อันนี้ก็สะท้อนเหมือนกัน อันนี้เป็นแบงค์I'm not sure for เขาเรียกเป็นอะไร อันนี้เป็นจาร์ดอ๋อ เป็นจาร์ดเงิน อันนี้เป็นจาร์ดหนูไม่รู้ว่าจาร์ดอันนี้คือยังไง อันนี้200จาร์ด หนูไม่รู้ว่าเงินอันนี้เขาคิดยังไงกัน แต่อันนี้เป็นเงินของเงิน จาร์ดนะคะ เงินจาร์ดก็คือเป็นเงินของประเทศเมียนมานะคะ เป็นเขาเรียกคิดเป็นจาร์ดใช่ไหมคะ หนูต้องไปศึกษาหาข้อมูลอีกทีนะคะ ตอนแรกไม่ได้จะเอามาพูดถึงแต่ว่าแค่แบบเห็นอยู่ในกระเป๋าเพราะหนูเป็นคนที่เก็บตังค์ของแบบเงินของแต่ละประเทศนะคะ เป็นคนที่แบบชอบการเก็บไว้มากๆเลยค่ะ เหรียญก็เหมือนกันเหรียญแบบ9แบบรัชกาลที่9น้องตุ๊กตาก็จะเก็บไว้นี่ อันนี้ก็จะแบบโอ้โห เยอะไหมคะหนูไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่มีกี่จานนะ นับก่อน อันนี้เป็น1,000จาน1,000 2 3 4 5 6 and 7อันนี้7,000จาร์ดค่ะ แล้วก็200เป็น7,200จาร์ดนะคะ จาร์ดใช่ไหมเขาเรียกจาร์ดใช่ไหมคะ โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ มีเงิน <laughs> ประเทศอื่นไม่ใช่เงินประเทศตัวเอง มีเงินกีบอยู่นะคะ แต่เงินกีบก็จะอ่อนๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็เก็บไว้เหมือนกันค่ะ เก็บไว้เป็นขวัญถุงทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดนี่คือขวัญถุงที่แบบไม่เอาไปใช้ แต่ว่าเก็บไว้นั่น เป็นขวัญถุงจริงๆนะคะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจนะคะ หนูเก็บเอามาอวดค่ะ หนูไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้คือสามารถ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปใช้จ่ายอะ หนูไม่รู้ว่าเขารับไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องตุ๊กตาขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะ น้องตุ๊กตามีขวัญถุงที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ หนูเก็บไว้เป็นขวัญถุงมากๆ เป็นขวัญถุงจริงๆนะคะเนี่ย เก็บไว้เป็นขวัญถุงจริงๆค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องตุ๊กตาขอตัวไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีเจ้า ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิป ทุกคนมีขวัญถุงกันไหมคะ น้องตุ๊กตามีขวัญถุงเป็นเงินบาทด้วยนะคะ มีเงินบาทเงินกีบรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 8 ด้วยเด้อ อย่าอิจฉากันเด้ ไปค่ะ